สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังเคยสังเกตไหมคะว่า ของใช้ใกล้ตัวเรามากๆ อย่างพรมเช็ดเท้าหน้าประตูบ้านเนี่ย จริงๆ แล้วมันมีเรื่องราวที่น่าสนใจซ่อนอยู่เหมือนกันนะคะ วันนี้เราจะมาลองคุยกันเรื่องนี้ดูค่ะ ว่ามันมีวิวัฒนาการยังไงบ้างจากข้อมูลที่เราพอจะหามาได้ค่ะ เป้าหมายเราวันนี้ก็คือ อยากจะสำรวจดูว่าพรมเช็ดเท้าเนี่ยมันเปลี่ยนไปตามยุคสมัยยังไง ควบคู่ไปกับแบบว่าบ้านเรือนที่เราอยู่ หรือเรื่องสุขอนามัย หรือแม้แต่เทคโนโลยีวัสดุใหม่ๆอะค่ะ ถ้าให้เริ่มนะคะ จุดเริ่มต้นสุดๆ เลยก็น่าจะเป็นอะไรที่ง่ายๆ มากๆ เลยใช่ไหมคะ แบบหาอะไรก็ได้มาวางไว้ก่อน
ใช่เลยครับ คือแนวคิดพื้นฐานมากๆก็คือกันพวกดินพวกทรายเข้ารกบ้านเรานี่แหละครับ สมัยก่อนนู้นเลยก็ใช้วัสดุธรรมชาติง่ายๆแถวๆนั้น อาจจะเป็นหญ้าแห้งฟางหรือกิ่งไม้เล็กๆ ก็ได้ เอามาวางไว้ให้พอแบบขูดๆสิ่งสกปรกหยาบๆออกไปก่อน
อืมอืมค่ะ แล้วมันเริ่มเป็นแผ่น เป็นพรมที่ดูเป็นเรื่องเป็นราวมากขึ้นตอนไหนคะอ๋อใยมะพร้าว
ครับพอเส้นใยมันแข็งแรงทนทาน แล้วก็ขูดพวกดินพวกโคลนได้ดีมาก
นึกภาพออกเลยค่ะ แข็งๆสักๆหน่อย แต่ขูดดีจริง แต่มันก็ต้องมีข้อเสียบ้างสิคะทำไมเราถึงไม่ได้ใช้ใยมะพร้าวอย่างเดียวมาตลอดล่ะคะ
ใช่ครับ หลักๆเลยก็คือเรื่องความชื้นการอุ้มน้ำนี่แหละใยมะพร้าวถ้าเปียกชุ่มแล้ว มันจะแห้งช้ามาก อาจจะมีกลิ่นอับไม่ง่าย แล้วก็หนักด้วยครับ คนก็เลยเริ่มมองหาวัสดุอื่นๆ มาเสริมหรือมาใช้แทน อย่างยางธรรมชาติก็เริ่มถูกนำมาใช้
อ๋อ ยางธรรมชาติ
ครับ เอามาทำเป็นแผ่นรองหรือทำเป็นส่วนประกอบเพื่อให้มันเกาะพื้นดีขึ้น ไม่ลื่นง่าย หรือบางทีก็เอาพวกเชือกป่านที่มันทนๆหน่อย มาถักเป็นพรมก็มีเหมือนกันครับ
พอมาถึงยุคที่แบบมีเครื่องจักรอุตสาหกรรมแล้ว การทอผ้าพัฒนาขึ้น อันนี้ก็ส่งผลต่อพรมเช็ดเท้าด้วย
ส่งผลเยอะเลยนะครับ การปฏิวัติอุตสาหกรรมสิ่งทอนี่ทำให้เรามีวัสดุใหม่ๆ อย่างผ้าทอหนาๆ เช่นพวกผ้าฝ้าย ขนสัตว์ หรือว่าใยสังเคราะห์ยุคแรก ๆ เอามาทำพรมได้ คุณสมบัติเด่นที่เพิ่มเข้ามาก็คือเรื่องการซับน้ำที่ดีขึ้นกว่าพวกใยมะพร้าว
แต่ถ้าพูดถึงจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้พรมเช็ดเท้ามีหน้าตาคล้ายๆ กับที่เราเห็นกันทุกวันนี้ล่ะคะ คืออะไร
ผมว่านะครับ จุดเปลี่ยนจริง ๆ คือการมาของวัสดุสังเคราะห์อย่างยางสังเคราะห์ แล้วก็ PVC นี่แหละครับ อันนี้ถือว่าเป็น game changer เลยนะ
เปลี่ยนเกมยังไงคะ
เพราะมันเปลี่ยนคุณสมบัติหลัก ๆ ไปเยอะมากครับ ทั้งเรื่องความทนทานที่มากขึ้นเยอะ กันน้ำได้ดีเลยทำความสะอาดง่าย แล้วก็ที่สำคัญมาก ๆ คือกันลื่นได้ดีเยี่ยม สังเกตไหมครับว่าพรมที่เป็นยางๆพวกนี้ มักจะมีลวดลายเป็นร่องหรือเป็นปุ่มนูนๆขึ้นมา
อ๋อ สังเกตค่ะ แต่ก็นึกว่าเป็นแค่ดีไซน์สวยๆซะอีก
จริงๆ แล้วมันมีฟังก์ชันด้วยครับ คือออกแบบมาเพื่อช่วยขูดสิ่งสกปรกออกจากร่องรองเท้าเราได้ดีขึ้นไปอีก แล้วก็มีอีกทางหนึ่งที่พัฒนาควบคู่กันไปก็คือพวกพรมใยสังเคราะห์ เช่น ไนลอน หรือโพลีโพรพิเลน
ค่ะ พวกนี้จะเน้นเรื่องอะไรคะ
กลุ่มนี้จะเน้นเรื่องการซับน้ำที่ดี แล้วก็แห้งเร็วด้วย บางรุ่นถึงกับมีคุณสมบัติกันเชื้อราด้วยนะครับ แล้วสุดท้ายมันก็มักจะมาจบที่วัสดุผสมครับ คือเอาข้อดีของแต่ละอย่างมารวมกัน
ผสมกันยังไงคะ
ก็เช่น ด้านบนอาจจะเป็นใยสังเคราะห์เพื่อให้ซับน้ำดีๆ ขูดฝุ่นได้ ส่วนด้านล่างก็เป็นแผ่นยางสังเคราะห์ไปเลย เน้นการลื่นโดยเฉพาะ มันก็ตอบโจทย์ครบวงจรขึ้น
อืม แสดงว่าหน้าที่ของมันก็พัฒนาซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆเลยนะคะ จากตอนแรกแค่แบบขูดๆปัดๆสิ่งสกปรกออกไป กลายเป็นว่าต้องทั้งดักจับฝุ่นไว้ข้างใน แล้วก็ต้องซับน้ำซับความชื้นให้ได้ดีด้วย จบในแผ่นเดียว
ถูกต้องครับ ฟังก์ชันมันขยายไปเยอะจากแค่ขูดสิ่งสกปรกหยาบๆ ก็ต้องดักจับพวกฝุ่นผงละเอียดละเอียดไว้ข้างในตัวพรม แล้วก็ต้องซึมซับความชื้นได้ดีด้วย แล้วไอ้เรื่องกันลื่นนี่เดี๋ยวนี้กลายเป็นเรื่องพื้นฐานเลยนะครับ เป็นมาตรฐานความปลอดภัยที่แบบว่าขาดไม่ได้แล้ว
ใช่ค่ะใช่สำคัญมากจริงๆ แล้วเรื่องดีไซน์ล่ะคะ เดี๋ยวนี้เห็นพรมเช็ดเท้าสวยๆ เยอะมากเลย มีข้อความต้อนรับ มีลายการ์ตูนลายน่ารักน่ารักเต็มไปหมด
อันนั้นก็เป็นอีก step หนึ่งของวิวัฒนาการครับ พอฟังก์ชันพื้นฐานเรื่องความสะอาด ความปลอดภัยมันค่อนข้างลงตัวแล้ว บทบาทในเรื่องของความสวยงาม แล้วก็การสื่อสารก็เริ่มเข้ามามีบทบาทมากขึ้น ด้วยเทคโนโลยีการพิมพ์สมัยใหม่เนี่ยทำให้เราสามารถพิมพ์ลวดลาย ใส่ข้อความใส่โลโก้ลงบนพรมได้หลากหลายมาก
อ๋อจริงด้วยค่ะ พิมพ์ได้หมดเลย
ครับ มันเลยกลายเป็นเหมือนของตกแต่งชิ้นแรกที่คนจะเห็นเมื่อมาถึงบ้านเรา ใช้ต้อนรับแขก หรือใช้บ่งบอกสไตล์ความชอบของเจ้าของบ้านไปในตัวได้เลย
โห จากแค่แผ่นเช็ดเท้าธรรมดาธรรมดา กลายเป็นเหมือนป้ายต้อนรับบ่งบอกตัวตนได้ด้วย ไม่ธรรมดาเลยนะคะ แล้วถ้าให้มองไปข้างหน้าอีกหน่อยล่ะคะ มันจะมีอะไรที่ล้ำกว่านี้ได้อีกไหมสำหรับพรมเช็ดเท้า
ก็เริ่มมีคนพูดถึงแนวคิดเรื่องพรมอัจฉริยะหรือ Smart Mat อยู่บ้างนะครับ แต่ก็ยังไม่แพร่หลายมากนักในตอนนี้ เช่น อาจจะมีเซ็นเซอร์คอยตรวจจับว่าสกปรกแค่ไหนแล้ว หรืออาจจะมีระบบทำความสะอาดตัวเองเล็ก ๆ น้อย ๆ ติดมาด้วยเลย อะไรทำนองนั้น
โห มีทำความสะอาดตัวเองด้วย
ครับ แต่ก็คงต้องดูกันต่อไปยาวๆครับว่าเทคโนโลยีจะไปถึงจุดไหน แล้วมันจะคุ้มค่าหรือจำเป็นแค่ไหนกับการใช้งานจริง ๆ ของเรา
ค่ะ ก็สรุปได้ว่าพรมเช็ดเท้าแผ่นเล็ก ๆ ที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันเนี่ยผ่านการเดินทางมาไกลมากจริง ๆ นะคะ จากวัสดุธรรมชาติง่ายๆในยุคแรก ๆ สู่ผลิตภัณฑ์ที่ใช้เทคโนโลยีวัสดุศาสตร์เข้ามาช่วยเต็มที่ ตอบโจทย์ครบทั้งเรื่องความสะอาด ความปลอดภัย แล้วก็ไปจนถึงเรื่องความสวยงามการแสดงออกตัวตน
ใช่เลยครับ แล้วเรื่องราวของพรมเช็ดเท้าเนี่ยมันสะท้อนภาพที่ใหญ่กว่านั้นด้วยนะครับ คือมันสะท้อนการเปลี่ยนแปลงในมาตรฐานการใช้ชีวิต ความเป็นอยู่ของเรา สะท้อนความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีที่ไม่เคยหยุดนิ่ง และก็สะท้อนวิธีที่เราใช้สิ่งของรอบๆตัวนี่แหละ ในการบอกเล่าว่าเราเป็นใคร มีรสนิยมแบบไหน ก็น่าคิดต่อนะครับว่า เออ มันมีของใช้อื่น ๆ ในชีวิตประจำวันของเราอีกบ้างไหม ที่ดูเผินๆแล้วมันก็ธรรมดาธรรมดาเนี่ยแหละ แต่พอไปลองสืบค้นดูจริง ๆ แล้วเนี่ย กลับมีประวัติศาสตร์ มีเรื่องราวที่น่าสนใจซ่อนอยู่เบื้องหลัง ซึ่งอาจจะถูกขับเคลื่อนด้วยปัจจัยคล้าย ๆ กันก็ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสุขอนามัย เรื่องเทคโนโลยี หรือแม้แต่เรื่องความสวยงาม ความต้องการทางสุนทรียะของเราเอง ก็น่าสนใจดีครับ